โก๊ะตี๋กลั้นไม่ไหวร้องไห้กลางรายการดัง ขออย่าถามเมียกับแม่เลือกใครเรียกได้ว่าช่วงหลังๆเรามักจะเห็นโก๊ะตี๋อารามบอยหรือว่าเจริญพรอ่อนละไม้มักจะมีเรื่องกลุ้มใจอยู่บ่อยๆซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตากับเรื่องราวความรัก10 ปีกับน้องกวางแฟนสาวรุ่นน้องที่ตอนนี้เจ้าตัวยอมรับว่ามีปัญหากันอยู่ยอมรับแบบไม่อายปากเลยโดยโก๊ะตี๋ก็ได้พูดเอาไว้บอกไว้บางส่วนว่าคือต้องบอกก่อนว่าชีวิตผมเนี่ยอย่าใช้คำว่าระเบียบเข้ามาจัดการไม่ได้นะคือผมเคยพูดกับเขาเรื่องครอบครัวของผมญาติพี่น้องมันมีเส้นบางๆขออย่าถามระหว่างเมียกับแม่เลือกใครอย่าถามอย่าพูดคำนี้เพราะคนที่เสียใจจะเป็นคุณเพราะว่าผมเนี่ยเลือกแม่แน่ๆแล้วเส้นบางๆระหว่างครอบครัวที่หนูดูแลมาเนี่ยมันไม่มีใครเข้าใจครอบครัวได้ดีเท่าตัวผมปัญหาที่มันเกิดแล้วผมเนี่ยจะแก้มันด้วยตัวผมเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโลกของเราโลกของคุณและโลกของเราเนี่ยแต่ว่ากวางเขาก็ต้องการให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นโลกใบเดียวโก๊ะตี๋ก็ได้บอกไว้แล้วยังบอกด้วยว่าแต่ผู้หญิงคนเดียวที่ถามว่าเหนื่อยไหมก็คือแม่ของผมเวลาไปหาแม่เนี่ยแม่จะถามทุกครั้งเลยว่าเหนื่อยไหมลูกมันเหมือนมีดที่กรีดหัวใจผมต่อให้เหนื่อยแทบตายเนี่ยก็จะบอกว่าไหวทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไปหาแม่เลยตั้งแต่โควิดรู้สึกว่ามันอันตรายไม่อยากจะเป็นพาหะที่เอาโรคไปให้แม่นั่นเองละค่ะ